วันพรุ่งนี้เป็นวันสำคัญแห่งองค์พระพิฆเนศ วันอังการกีสังกัสตีจตุรถี วันมงคลสูงสุดแห่งวันสังกัสตีจตุรถี ในปีนี้มีเพียงวันเดียว ตรงกับวันอังคารที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้ ชาวฮินดูเชื่ออย่างยิ่งว่าวันนี้ผู้ที่ทำบูชาแด่องค์พระพิฆเนศจะได้รับพรจากทางพระพิฆเนศและพระอังคาร ถือเป็นวันปลดปล่อยความทุกข์ทั้งปวง ไม่พบอุปสรรคใดๆ และมีชีวิตที่สงบสุขช่วยให้พวกสาวกสมความปรารถนาทุกประการ เราผู้ศรัทธาแห่งพระองค์ ย่อมอุทิศตนด้วยความรักและความศรัทธาทำบูชาพระองค์ด้วยความพร้อมและความสุข ผู้บูชาสามารถเข้ามาสักการะองค์พระพิฆเนศปางมหาเศรษฐี ได้ณเทวาลัยมหาเศรษฐี ในธีมใบไม้เปลี่ยนสี ที่ร้าน Ganesha cafe&Farm มีบริการกำยานให้สักการะพระองค์ฟรี หรือถ้าต้องการถวายขนมลาดูโมตกะ ทางร้านก็มีบริการ เป็นขนมลาดูโมตกะจากร้านเทวาลาดู หรือชุดบูชาถวายองค์มหาเทพก็มีบริการเช่นกัน ร้าน Ganesha cafe&Farm เปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดเข้าฟรีไม่เสียค่าเข้า ตั้งอยู่ที่อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ มาสักการะพระองค์กับบรรยากาศธรรมชาติ เติมพลังบวกให้ชีวิตง่ายๆ ที่ Ganesha cafe&Farm กานบดิบัปปาโมเรีย